สบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Visantho tv ภูไท มื้อนี้ก็อยู่นครไกสอนพรหมหารแขวงสะหวันนะเขตกำลังสิไปหลักสามสิบห้าไปหาหมู่อยู่บ้านนานกเขียน ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางไปหลักสามสิบห้าตอนนี้บ่าวภูไทก็มาฮอดสี่เลี่ยน ถนนสี่เลน ไปนี่ก็สิพบสามแยก ขวามือก็ไปโรงหมอ แขวงสะหวันนะเขต ซ้ายมือก็ไปบ้านนาเซ็งแล้วก็บ้านโชคแล้วก็หลักสามสิบห้าเบิ่งติดตามทางไปนำกันตอนนี้บ่าวภูไทก็มาฮอดสามแยกแล้ว อันนี้ก็เป็นขวามือก็ไปโรงหมอแขวง ซ้ายมือนี่ก็ถึงปากเซบ่าวภูไทไปสิไปซ้ายมือ ตอนนี้บ่าวภูไทเขาออกมาอยู่เขตนอกแล้ว ออกห่างจากมานาเซ็งมาหลายแล้วตอนนี้บ่าวภูไทก็มาฮอดถงหน้าแล้ว เพิ่งหลักกิโลนี่ชลบุรีนี่อีกเจ็ดสิบ เค เอ็ม เจ็ดสิบกิโลเมตรตอนนี้ก็เลยบ้านดงคำหลวงมาแล้วบ้านตอนหน้านี่ก็เป็นบ้านซอกว่าง ตอนนี้ก็ช่วงทางโค้งเอาตอนนี้ก็กลายบ้านคำสั้นบ้านโคดำมาแล้ว เมืองหลักสามสิบห้านี้อีกจากหลักอีกหกกิโลเมตรเอาตอนนี้ก็กลายบ้านคำสว่างมาแล้ว ใกล้สิฮอดหลักสามสิบห้าแล้ว หลักโทรศัพท์แม่เลยหลักสามสิบห้าเอาตอนนี้บ่าวภูไทก็มาฮอดหลักสามสิบห้าแล้วสอนไปนครปากเซ่สองร้อยแปดหลัก ด้านสากลเล่าวบาวนี่สองร้อยสามสิบสามหลักก็ตามลูกศรนะท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็มาฮอดสามแยกแล้ว ซื้อไปนี่ก็ไปแกงกอกเมืองจำพอน ไปเมืองชลบุรีไปเมืองสองคอน ไปนครพระเซไปอัตตปือไปเมืองโขงมาแล้วขวามือนี่ก็ไปเซโน ไปเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์เอาตอนนี้ค่อยก็มาฮอดทางแวะ บ้านนานกเขียนแล้วนี่ ทางแดงๆนี่ขวามือก็เข้าไปบ้านนานกเขียน เบิ่งบรรยากาศทางไปน้ำกันท่านผู้ชม ตอนนี้ค่อยก็มาฮอดสวนอ้อยแล้วนี่ แต่เขาเจ้าตัดไปแล้ว แต่ตัวนั้นยังเขียวๆอยู่นี่สวนอ้อยทางไปบ้านนานกเขียนสวนนี้ก็ยังเขียวอยู่นี่อันที่แดงๆนะบอกกำลังไถไม้สิปลูกไม้บรรยากาศทางไป ที่เลียวเห็นนี่ครับเป็นทางเข้าบ้านนานกเขียน อันนี้ก็เป็นสวนอ้อย เบิ่งกันต่อไปท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็มาฮอดผายบ้านนานกเขียนแล้ว แต่เบิ่งบ่เห็นท่านผู้ชม เพราะว่าค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นร่องน้ำล้นพอน้ำลายล้นน้ำก็ล้นออกทำให้ผายขาด อันนี้เป็นน้ำระบายสิน้ำลอยน้ำลายทำไรก็มันก็ล้นออกเอง ผายน้ำล้นตอนนี้ก็น้ำก็ล้นออกเรื่อยๆอยู่บ่ต้องย่านผายขาด มีมองระบาย บรรยากาศอยู่ผายบ้านนานกเขียน เมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้ก็เป็นเดินสิบลาวเฮ้าแห้มห้าคำเดินวันที่ก็เดินกันยาวันที่เจ็ดเดินเก้าบรรยากาศอยู่ผาย อันนี้ก็ล่องปล่อยน้ำอันนั้นก็มงเปิดน้ำสิเอาน้อยเอาลายส่ำใดเปิดเอาอันนั้นก็ล่องน้ำไหลไป ผู้ใดเฮ็ดนาแซงก็เปิดเอาเฮ็ดทั้งนาแซงนาปีบานอันนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ พบกันในคลิปหน้า